นี่คือภาพบรรยากาศหลังฝนตกหนักในพื้นที่ของเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงนะคะ รถรานี่ไม่สามารถสัญจรได้สะดวก รถเล็กเดินทางด้วยความยากลำบากค่ะ จะเป็นจุดเดิมๆซ้ำๆที่เคยท่วมทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแยกวัดสว่างฟ้า ถนนสุขุมวิทก่อนถึงแยกไฟแดง ถนนพัทยาสายสามแยกมุมอร่อยตรงนี้ท่วมหนักเลยค่ะ อย่างที่เห็นนี่คือรถยนต์นะคะลอยน้ำไป แต่ว่ามีคนขับอยู่ข้างในนะคะ สังเกตได้จากว่าเขาแตะเบรกเพราะว่าไฟเบรกติดเนี่ยนะคะ อีกนิดเดียวก็จะชนเสาไฟแล้วเนี่ยค่ะ เคราะห์ดีนะคะที่ลอยไปแล้วก็ไม่ชนกับเสาไฟ หลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกหวาดเสียวไปตามๆกันนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังพบว่าในพื้นที่ของอำเภอบางละมุง จุดที่เคยเกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำเนี่ยก็ระบายน้ำไม่ทันนะคะ ชาวบ้านเก็บของกันจ้าละวันเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากพายุที่พัดกระหน่ำในทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยในช่วงนี้ จากการพยากรณ์อากาศโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ จุดนี้เป็นจุดระบายน้ำของเมืองพัทยานะคะ จะมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ค่ะ โดยทำให้ทรายที่เคยเสริมเอาไว้เนี่ยถูกน้ำกัดเซาะเป็นอย่างภาพที่เห็น อีกจุดหนึ่งก็คือชาวบ้านกลัวว่าจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ เกรงว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยก็มีการตัดกระแสไฟ ล่าสุดก็มีการเร่งระบายน้ำ ตามถนนสายต่างๆ ให้ไหลลงสู่ทะเลนะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง การจราจรก็กลับมาตามปกติ แต่ว่าบริเวณฝาท่อระบายน้ำนี่จะเห็นได้ว่าเป็นน้ำพุนะคะ ผุดขึ้นมาจากปากท่อระบายน้ำ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่า ด้านใต้นั้นเนี่ยบริเวณท่อระบายน้ำต่างๆเนี่ยคงจะเต็มแล้วก็แน่นด้วยมวลน้ำ หลังจากนี้ค่ะทางด้านของเมืองพัทยาก็ได้สั่งการนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันกวาดเศษขยะออกจากตะแกรง โดยเฉพาะบริเวณปากท่อระบายน้ำทุกจุดในพัทยาค่ะ ส่วนทางด้านของคุณกิตติศักดิ์ นินวัฒชัยระบุข้อความนะคะ นี่เกิดขึ้นหน้าบ้านผมเลย โชคดีที่เอารถไปจอดที่อื่น ไม่งั้นก็จะเหมือนคันนี้ซึ่งน่าสงสารมาก รถป้ายแดงแล้วก็มีคนอยู่ข้างในด้วย ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปยังเจ้าของคลิปนะ เขาบอกว่าเขาก็อยากจะช่วยเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะว่าตัวเองก็ยืนอยู่เนี่ย น้ำก็ครึ่งตัวแล้วนะคะ เหตุการณ์ดังกล่าวได้รับการเปิดเผยขณะที่ผู้ที่ให้ข้อมูลนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ย อยู่บริเวณชั้นสาม เห็นรถเก๋งสีดำป้ายแดงลอยผ่านหน้าบ้านไป ซึ่งก็คือคุณกิติศักดิ์ และได้บอกด้วยนะคะ ว่าปกติแล้วเวลาน้ำท่วม ทางชุมชนจะเปิดท่อระบายน้ำไว้ เพื่อให้น้ำระบายได้อย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกลงมาต่อเนื่อง จึงได้ย้ายรถไปจอดไว้ที่อื่น แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือรถคันนี้เนี่ยนะคะ ลอยน้ำไป ก็คงจะไม่คิดว่าจะท่วมหนักกันขนาดนี้ ขณะเดียวกันก็ขนของไปไว้ที่อื่นแล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้มาหนักกว่าทุกปี อย่างไรก็ดีระหว่างเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเมืองพัทยาก็ได้อำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือรถที่ถูกน้ำท่วม และสามารถช่วยเหลือผู้ขับขี่ออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรก็ปล่อยออกมาครับ
ทำอะไรอยู่แล้วเห็นเหตุการณ์ยังไงบ้างฮะตอน
อ๋อคือคือปกติแล้วอะมาน้ำท่วมเนี่ยทาง ชุมชนเขาจะไปเปิดท่อตรงนู้นไว้นะครับเพื่อให้น้ำมันระบายแต่ว่าช่วงนี้มัน
ครับ
เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับแล้วก็
อืม
ช่วงแปดโมงเนี่ยมันตกหนักมากก็เลยย้ายรถย้ายอะไรกันออกแล้วก็เหลือเหลือไว้แต่ของที่ไม่จำเป็นอะไรพวกนี้ครับ
อืม
แต่เราคิดว่ามันไม่ท่วมหนัก แต่จะกลายเป็นว่าปีนี้มันท่วมหนักกว่าปีห้าสี่
อืม อืม
ครับเพราะปีห้าสี่มันแค่เลยหัวเข่าแต่เนี้ยมันขึ้นมาเกือบถึงเอวนะครับถึงเอวเลยนะฮะ
ฮะ ครับ อืมแล้วเห็นมีการที่พี่โพสต์ลงโซเชียลที่มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะ
อ๋อก็มีรถ ก็จะมีรถเอ่อไม่แน่ใจว่าเป็นสวิฟหรือว่าอะไร
อืม อืม
แต่ป้ายแดงนะครับเราขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะเราปิดแล้วเรารถก็วิ่งมานะครับก็เลยถ่ายไว้แล้วก็
ครับ อืม
ถ้าลงมาก็คงช่วยไม่ทันเพราะว่าน้ำมันแรงเขาก็ไหลออกไปข้างหลังเลย
อืมตอนนั้นมีมีคนอยู่ในรถไหมฮะ
มีฮะมีแต่เราเห็นคนเดียวแค่คนขับครับไม่ได้เห็น เอ่อไม่ได้เห็นคนข้างๆด้วยนะครับเห็นมีคนขับคนเดียวน่าจะเป็นผู้หญิงครับ
อืม
น่าจะไปติดอยู่แถวๆอีกห้าสิบเมตรซอยบงกฎอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนั้น เฮ้ยเฮ้ยรถใครอ่ะ อ้าวมีคนอยู่ข้างในด้วย ตายแล้ว
ป้ายแดงด้วย
เออป้ายแดงด้วย โอ้ยชนชน
ชนเสาไฟฟ้ามากเลยอ่ะ
ตายแล้ว เฮ้ย โอ้ตายตายชนเสาไฟฟ้าแน่นอน
แล้วเขาเข้ามา
เฮ้ยน่าสงสารนะว่ารถป้ายแดงแล้วรถเขารถนี่ด้วยอ่ะ เฮ้ย
แล้วรถเขาก็ไหลไปตามน้ำ